สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งครับคำแรงครับ ปูมาปูมาทางไหนปู
ของว่า
เห็นแมวบ่แมว
แมววันนี้เห็นอยู่มื้อนี้บ่เห็น
บ่ โอ้ให้มันอยู่ในเกาะใครจะว่ามันอยู่กองเฟื่องกองเฟื่องอยู่ตรงไหน โอ้ใกล้ๆพุ่นบ่ โอ้ ก็แห้ง
มื้อนี้บ่เห็น
โอ้เนี่ยมันก็มาเนาะ
เดี๋ยวก็มาแล้วมาหา
แมวเสียแมวเสีย <laughs> นี่ครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอันนี้ปูแล้วมา
ขาดไปเคลียร์หญ้า
ขาดไปเคลียร์หญ้าครับ บรรยากาศวันนี้ครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับว่ามีใครเข้ามาบ้างครับมีรถเข้ามาจอดอีก คันสองคันครับ มาดูว่าใครเข้ามาครับพี่น้องครับ ฝนตกมาอีกแล้วครับบ่ายนี้ครับ ฝนมาแล้วครับ แต่มาก็ดีคือกันครับดินก็แจบไปอีกครับ พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ว่าศรีสะเกษสร้างบ้านครับสนใจสร้างมาโทร 0637899666 ครับ ไปดูซิว่าใครมาบ้างเอ่ยมีรถเข้ามาแปลกๆมีรถ นี่ครับรถ นี่ครับ เพื่อนว่ายังมีรถสองตอนบ่ หนึ่งคัน รถเก๋งอีกหนึ่งคัน โอ้ ไปดู โอ้ยพี่น้องครับนี่ครับมีคนนี้มาต่อเต้ยต่อเต้ยเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงซื้อเสื้อติดต่อที่ต่อเต้ยใช่ไหมครับ
ครับผม
เฟซบุ๊กต่อเต้ยเนาะ
ทักเข้าเพจ
เพจไหนอ๋อเพจยังก็
รัตนาพรแบรนด์ครับ
อ๋อรัตนพรแบรนด์ หรือโทรได้ไหม โทรได้บ่มีเวลารับสายบ่
รับได้เป็นบางช่วง
บางช่วงแต่ว่าเบอร์ยังก็ถ้าซื้อเสื้อ
เข้าในเพจได้เลยครับ
ทักในเพจเนาะ
แนะนำเข้าไปในเพจดีกว่า
ในเพจเนาะ
ถ้าว่างก็จะเข้าไป
ส่งข้อความไว้ในหัน
แมนครับ
รัตนพรแบรนด์ ไอ้ตัวละจักบาทก็เหรอ
320 ถึง 350
แล้วแต่รุ่น
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ใส่
อ๋อครับ อันนี้ไปใส่นี่ครับนี่ตุ๊กตา
แยกไว้ สอยดาว
สอยดาวโอเคเพราะว่าเว็บซี่เพิ่งกับบ้าๆเนาะ
เออบุญน้ำกันครับ
เฮ็ดบุญนำกันครับผมทำบุญร่วมกัน
แยกไว้สอยดาว
ไอ้ไว้สอยดาวครับผม100 ตัวครับผมพอไม่ขออนุญาตนะครับ เพราะว่าไอ้นี่นะครับมันกะน้องกะ เอาไว้มันหลายเนาะเอาไว้ทำบุญร่วมกันครับ
เอาไปส่วนหนึ่ง
ครับโอ้ยเพื่อนเราเปิดเพลงมาเนี่ยลิขสิทธิ์กินข่อยแท้นี่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ครับเข้ามาในบ้านแล้วครับหลบเสียงเพลงครับ เพลงมันมีงานอย่างผมในหมู่บ้านต่างๆครับนี่ครับนี่ในห้องน้ำเรา เทปูนไว้ครับก่ออิฐฉาบปูนไว้เตรียมแปะกระเบื้องครับผมนี่ครับบรรยากาศเป็นอย่างนี้ครับขออนุญาตพูดเยอะๆนะครับเดี๋ยวเสียงเพลงลิขสิทธิ์จะกินครับผมนี่ครับกลับมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาที่ว่าศรีสะเกษสร้างบ้านครับทีนี้ช่างเพิ่นก็ปรับพื้นดินแล้วก็ ตอนนี้ใส่วางระบบใต้ดินเอาไว้เขาจะได้เทปูนครับแล้วก็ทีมนี่เพิ่นก็นี่ครับผสมคอนกรีตผสมปูนครับ เพื่อจะมาทำห้องนี้ ก่ออิฐแล้วก็เทปูนทิ้งไว้ครับ ให้มันแข็งครับก็มาแปะกระเบื้องได้คราวนี้ครับประมาณนี้นี่ครับห้องนี้เพิ่นก็ฉาบปูนไว้ครับ อันนี้เพิ่นก็นี่ไว้ปรับระดับเอาไว้ครับไม่มาแปะกระเบื้องมันจะง่ายดีครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับโอ้เสียงเพลงพี่น้องเอ้ยลิขสิทธิ์กินข่อยแหกพี่น้องสิรอดไปแล้วคลิปนี้เนาะ นี่ครับในห้องนี้ก็เก็บกระเบื้องดาดฟ้าเอาไว้นะครับผมแต่ในกระเบื้องในห้องนี้ผมยังไม่ตกผลึกครับ เล็งไปเล็งมาเล็งไปมาก็ยังบ่มักอยู่ครับ <laughs> นี่ครับคราวนี้ด้านหลังงานระบบท่อระบายน้ำเราลงไปไว้ครับ ทิ้งกันดึงออกจากโซนนี้ก่อนนะครับก็จะเทปูนปิดด้านบนนะครับเทรอบบ้านครับผม ดีครับพี่น้องเอ้ยไปใส่บ่ได้ครับข้างนอกเสียงเพลงดังมากครับลิขสิทธิ์จะกินแน่นอนครับผมนี่ครับเดี๋ยวจะบ่ได้เงินกับพ่อบาทครับพี่น้องเอ้ย วิวมันนี่ก็บ่ค่อยเดินบันไดครับนี่ครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ว่าศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ข่อยบ่รอดแท้ลิขสิทธิ์กินข่อยให้ดูงานระบบครับข้างหลังบ้านจะเป็นถังบำบัดแล้วก็ต่อลิงก์มาพวกท่อใยหินพวกนี้ครับพวกบ่อพักต่างๆนะครับผมมันยาวไปครับตามนี้เลยครับตามนี้เลยครับผมก็เสร็จแล้วคงจะต้องปรับดินขาดมากนะครับนี่เอาดินมาใส่ต้องเทกันอีกครับ นี่นะครับพี่น้องครับตัวที่เทเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับไว้แปะกระเบื้องปูกระเบื้องครับปูกระเบื้องในขอบนี้ครับนี่ครับเป็นขอบไว้ว่างของครับพี่น้องเอ้ยขอบอกหลายๆนะครับอย่าเพิ่งวนกันนะครับเพราะว่าเสียงเพลงหนึ่งตึ้มๆต่ำๆอยู่ข้างนอกเพลงนี่คือทั้งนั้นเลยครับเพราะว่าของเพิ่นน่ะมัน ไม่ใช่วงหมอลำเนาะเพิ่นมีงานรื่นเริงข้างๆหมู่บ้านนี่นะครับผมจังไหนก็ต้องขออภัยครับผม วนไปวนมาวนมาอ้าวเจ้าโด้ครับไปต้อนรับใครนวลเจ้าโด้ครับ รถคันนี้แปลกๆครับมาเหียงในรถคันนี้ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยลิขสิทธิ์กินข่อยแท้ รถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขอไปรีวิวใกล้ๆในรถก่อนนะครับว่ามีใครแบบไหนยังไงครับโอ้พุ่นนะพุ่นนะครับพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะเอามาไก่แห้งขนาดครับพุ่นนะครับ เจ้าโด้ชอบใจอยู่ครับเจ้าโด้มาต้อนรับอย่างดีครับนะครับเจ้าโด้ นี่ครับเจ้าโด้มาต้อนรับอย่างดีเลยครับผมพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะครับ เจ้าโด้มาต้อนรับอย่างดีเลยครับพุ่นนะ โด้ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษครับที่อุ๋งอิ๋งไม่ได้มาหรอก พี่หมิงไม่ได้มา มาแต่เจ้าของรถคันนี้ครับผมนี่นี่นี่คนครับผู้คนจะโดโดโต้จะถูกใจกับเจ้าของรถคันนี้มาก มาเพื่อนนะลิขสิทธิ์กินเขาแน่เพลงอะไรเพื่อนนะเจ้าโดจะกินอะไร โอ้โดจะถูกใจมากครับ โดไม่มูเหรียญครับโดจะสนุกโอ้ยพี่น้องเอ้ยเพลงบาทีนี้พี่น้องเอ้ยนี้ครับห้องนี้ครับพี่น้องมาดูบ้านพ่อเอกครับแล้วก็ปูเห็ดไปเรียบร้อยครับห้องเราวันนี้น่าจะดูคร่าวๆ1 2 เมตร 50ประมาณนี้2 เมตร 50หรือเปล่าผมดูคร่าวน่าจะ2 เมตร 50คูณ2 เมตร 50ครับข้างในพระเอกและท่าสีเหลืองไว้คือพี่น้องครับขออนุญาตปิดคลิปเพราะว่าข้างนอกเสียงดังมากครับจะเข้าข้างในนี้นะครับบรรยากาศรอบนอกเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ มารีวิวบ้านน็อกดาวน์พ่อใหญ่เอกครับผมครับโคมไฟเรามีแบบอย่างดีครับทันสมัยขนาดครับมีตู้ควบคุมให้หนึ่งตู้ครับแล้วก็น่าจะใส่แอร์นะครับแบบนี้ครับ น่าจะใส่แอร์ได้ครับมีช่องหน้าต่างสองช่องแบบนี้เลยครับผมพี่น้องครับ ได้ยินข่าวว่าเราจะขายครับ หมื่นเอ้ยแสนเท่าไหร่ไม่รู้นี่แหละครับเคยถามแกคร่าวๆน่าจะ130,000หรือ150,000ผมจำไม่ได้ครับนะครับในตัวนี้นะครับ เห็นแล้วว่าอยู่ครับประมาณนี้นะครับนี่ครับ แกก็ปูพื้นไว้อย่างดีเรียบร้อยดีนะครับผม มีประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยมีนี่ครับมีระเบียงด้านนอกประมาณนี้ครับผมนี่ครับประมาณนี้ครับมีระเบียงให้เรียบร้อยเลยโอ้พี่น้องก็อย่าว่ากันนะครับไอ้นี่ครับเอาให้เจ้าเปิดเพลงดังแห้งครับลิขสิทธิ์ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวถ้ารอดไม่รอดต้องลบทิ้งนะครับผมคลิปนี้เพราะว่าเพลงเขาหลายๆครับเพลงเข้าเยอะมากแล้วก็ ออกไปข้างนอกก็ไม่ค่อยได้ครับนี่ครับออกไปนี่คือเพลงเข้าหมดเลยครับขนาดว่าอยู่ในห้องนี้เพลงยังเข้าเลยครับพี่น้องครับจังใดก็ต้องขออภัยครับผมทนมือกันด้วยพี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวถ้าเกิดเพลงคิดว่าให้ปวดทั้งนี่นะครับคงถ่ายคลิปไม่ได้ครับคงจะใช้ได้ประมาณเท่านี้นะครับนี่ดีคิดว่าดีสุดแล้วครับเพราะว่าเสียงเพลงหลายๆครับพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยปุ่นนะ นี่ครับออกมาข้างนอกนิดนึงครับ ปิดคลิปแล้วครับนี่ครับบรรยากาศรอบบ้านนี้คือคนในที่บ้านโอ้ไม่ใช่ที่บ้านสิเนาะ ทีมไอ้ น้องต๊อเตยแล้วก็ ของพี่เขยของ แม่หน่อยครับพี่สาวแล้วก็มาช่วยกันครับคัดของเตรียมงาน ไปเตรียมของสำหรับ ไปจับสลากครับที่งานบุญกฐินนี่ครับพี่น้องคนได้ว่างมากเลยครับผมช่วงนี้ก็เข้ามาได้เลยครับซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ ทักหาเพจพ่อเอกครับ เอกน้องครูหรือว่าพ่อแม่แฟนเพจครับแล้วก็แม่หน่อยครับได้เลยครับคลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมสวัสดีครับรีหลักเลยพี่น้องเอ้ย